ยินดีต้อนรับสู่ช่องข่าวของเรา วันนี้เรากอนิคหิสระอาลังส่งข้อมูลล่าสุดเกี่ยวกับ MikeAngelo ลบนักแสดงที่หล่อและมีความสามารถของวงการบันเทิงไทย ผู้เผชิญกับความท้าทายมากมายในอาชีพ และชีวิตส่วนตัวของเขา MikeAngelo ซึ่งมีชื่อจริงคือ พิรัชต์นิธิไพศาลกุล เขาเป็นนักแสดงนักร้อง และนางแบบชาวไทย เขาเกิดเมื่อวันที่ 19 ธันวาคม 2532 ที่กรุงเทพประเทศไทย ด้วยรูปลักษณ์ที่ดีความสามารถในการแสดง และความสามารถในการร้องเพลงที่ดีไมค์จึงกลายเป็นหนึ่งในดาราไทยอย่างรวดเร็ว อาชีพการแสดงของ MikeAngelo เริ่มขึ้นในปี 2010 เมื่อเขาแสดงในละครไทย เขาได้แสดงในภาพยนตร์ยอดฮิต และประสบความสอนิคหิสระอาเรตมากมายดึงดูดความสนใจของผู้ชั่วโมง และมืออาชีพ มีชื่อเสียงในบทบาทของเขาในภาพยนตร์เรื่อง Full House ในปี 2014 MikeAngelo แสดงให้เห็นว่าเขาเป็นนักแสดงที่มีความสามารถ และผู้ชั่วโมงยอดนิยม โดยเฉพาะอย่างยิ่งกันมีปฏิสัมพันธ์ทางอารมณ์อันแสนหวานระหว่างเขากับนักแสดงร่วม ซาร่าคาซิงกินี่ ทำให้ภาพยนตร์เรื่องนี้ประสบความสอนิคหิสระอาเรต MikeAngelo ประทับใจอย่างรวดเร็วกับรูปลักษณ์ทั่วไปของเขา และได้รับการยอมรับว่าเป็นมาตรฐานความงามที่วงการบันเทิงประเทศไทย อย่างไรก็ตามต่อมา MikeAngelo เผชิญกับเสียงทางเพศมากมายส่งผลกระทบต่ออาชีพของเขา ความสัมพันธ์กับโมเดล ซาร่าคาซิงกินี่ นั้นขัดแย้ง และมีอิทธิพลต่อภาพลักษณ์ของเขา เหตุการณ์นี้ทำให้เกิดปัญหามากมายในชีวิตของ MikeAngelo และทำให้เขาถูกวิพากษ์วิจารณ์จากผู้ชั่วโมงส่วนหนึ่ง ก่อนหน้านั้น MikeAngelo เป็นเริ่มต้นในประเทศจีน แต่แล้วเขาก็ตัดสินใจเดินทางกลับประเทศไทย และประสบความสอนิคหิสระอาเรตในการแสดงต่อไป อย่างไรก็ตามสิ่งต่างๆไม่เป็นไปด้วยดีสอนิคหิสระอาหรับเขาเมื่อเขาแทงคดีด้วยความปรารถนาที่จะกลายเป็นพ่อที่ถูกกฎหมาย และเพื่อเยี่ยมลูกๆของเขาโดยไม่ถูกขัดขวาง การต่อสู้เพื่อความรักเช่นเดียวกับการต่อสู้ของเด็กๆมีอิทธิพลต่อภาพลักษณ์และชื่อเสียงของ MikeAngelo ทำให้เขาเสียคะแนนในสายตาของผู้ชั่วโมงส่วนหนึ่ง แม้จะอยู่ในสถานการณ์ที่ยากลำบาก แต่ MikeAngelo ก็ยังคงยึดมั่นในความยุติธรรม และสิทธิ เขาได้พิสูจน์ตัวเองว่าเป็นพ่อที่มีความรับผิดชอบ และใจดีพร้อมที่จะให้ความสนใจเป็นอันดับแรก เมื่อเผชิญกับความท้าทายมากมาย และเผชิญกับความวุ่นวายมากมายในอาชีพการงาน และชีวิตส่วนตัวของเขา MikeAngelo ยังคงยืนหยัด และก้าวไปข้างหน้า เขาได้พิสูจน์ตัวเองด้วยความสามารถในการแสดง และความสามารถในการปรับให้เข้ากับสภาพแวดล้อมการทำงานที่แตกต่างกัน เราหวังว่า MikeAngelo จะเอาชนะความยากลำบากค้นหาความสมดุลระหว่างการทำงาน และชีวิต และยังคงนอนนิคหิสระอาผู้ชั่วโมงด้วยผลงานการแสดงที่โดดเด่นในอนาคต ขอขอบคุณที่มากับเราโปรดติดตามช่องของเราต่อไปเพื่ออัปเดตข้อมูลล่าสุดจากโลกแห่งความบันเทิง นั่นคือข้อมูลล่าสุดเกี่ยวกับ MikeAngelo ลบดาวหล่อ และพรสวรรค์ของวงการบันเทิงไทย แล้วพบกันใหม่ในบทความถัดไป